สวัสดีครับ ผมวิลลี่ครับ วันนี้เรามาพบกับเทคโนโลยีสุดล้ำในรถ Benz E-Class W สองหนึ่งหนึ่ง ครับ กับนี่เลยครับ หน้าจอ เก้า นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Octa-Core RAM สี่ ครับ ลื่นเร็วแรงครับ มาพร้อมกับสุดยอดลำโพงเสียงใสของ Mercury ครับ ในรุ่น อาร์ หกสิบสอง ครับลำโพงแยกชิ้นอย่างดีคู่หน้าครับ และคู่หลังครับลำโพง Mercury ในรุ่น เอส อี หนึ่งหกห้า ครับลำโพงสองทางติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับ จะเจ๋งขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับภายในรถ Benz E-Class W สองหนึ่งหนึ่ง ครับ กับเทคโนโลยีสุดล้ำเลยครับ หน้าจอ เก้า นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ เป็น PLUGANDPLAY ทั้งหมดครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Octa-Core RAM สี่ ROM หกสิบสี่ ครับ ลื่นเร็วแรงติดปลายสัมผัสครับ รองรับการใช้งานอย่าง YouTube ได้เลยครับ YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้ชมมากมายครับ เดี๋ยวเข้าไปชมสักกันหนึ่งครับ YouTube ครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ จอใหญ่เต็มตาครับ ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ โอ้โห สวยงามครับ หน้าจอ เก้า นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway.
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
Lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more.
นอกจากนี้นะครับ ท่านยังสามารถฟังเพลงแบบออนไลน์ได้ครับ มันเป็นยังจุกมิวสิกครับ เป็นการฟังเพลงแบบออนไลน์ครับ ฟังทั้งเพลงไทยเพลงสากลครับ ที่สำคัญฟังฟรีครับ ระหว่างที่ท่านฟังเพลงออนไลน์นะครับ ยังสามารถไปใช้งานอย่าง Google Map ได้เลยครับ แผนที่นำทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ สะดวกครับ และนอกจากนี้นะครับ ยังรองรับการเล่นไฟล์วิดีโอครับ ท่านสามารถโหลด ยู เอส บี หรือ ฮาร์ดดิสก์นะครับ มาดูผ่านจอตัวนี้ได้เลยครับ ไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ รองรับไฟล์ เอ็ม เค วี ไฟล์ High Def ต่างๆครับ ภาพชัดแจ๋วครับ โอ้โห ก็คือเหมือนอยู่ในโรงหนังครับ ในส่วนของกล้องมองหลังนะครับยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บภาพตัดออโต้ครับ พอคืนเกียร์กลับมาหน้าเดิมครับ ครับมาทดสอบพลังเสียงกันบ้างครับ
Do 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 do
โอ้โห
do
ใสประกายครับ
do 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 do
คราวนี้มาพร้อมสุดยอดลำโพงเสียงใสของ Mercury ครับ ในรุ่น อาร์ หกสิบสอง ครับ ติดตั้งเข้าช่องเดิมเป็นที่เรียบร้อยครับ
Ain't no sunshine when she's
โอ้โห ชัดจริงๆครับ
It's not warm when she's away.
มิติเสียงเปิดกว้างครับ
'Cause ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone too long. Anytime she goes away,
หวานกลมกล่อมครับ
and I wonder this time where she's gone. I wonder if she's gonna stay.
เก็บทุกรายละเอียดครับ
Ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone too long. Anytime she goes away, yeah.
สุดๆไปเลยครับคันนี้ครับ
And I know, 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 I know. Well, I leave those things alone.
โอเคครับ
No sunshine.
ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า
There ain't no
วันนี้ขอบคุณนะครับ
gone.
สวัสดีครับ
Too long. Anytime she goes away. And I wonder this time where she's gone. Wonder if she's gonna stay.